สวัสดีครับ ผมสุกิจเติมสายทองจาก TTIMTV นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในงานของ Propak Asia สองพันสิบสอง นะครับ โดยผมอยู่ที่บูธของ Ohaus นะครับ โดยมีคุณเอ่อคุณวุฒินะครับ อยู่ข้างๆผมครับ เดี๋ยวขอเชิญคุณวุฒิแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับอ่าสวัสดีครับ ผมชื่อวุฒิเตชะเกษมบัณฑิตนะครับ ก็เป็นตำแหน่ง Regional and Marketing Manager ของบริษัท Ohaus Indochina นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเครื่องชั่งและเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ภายใต้ยี่ห้อของ Ohaus ครับผม
ไม่ทราบว่าวันนี้ทาง Ohaus มีสินค้าอะไรใหม่ๆ มานำเสนอให้กับลูกค้าบ้างครับ
ครับ ก็ Ohaus จริงๆ แล้วเป็นธุรกิจที่มันเอ่อเป็นแบรนด์ของในประเทศอเมริกานะครับ เรามีชื่อเสียงมามากกว่าร้อยปีในเรื่องของเครื่องชั่งนะครับ โดยเฉพาะเครื่องชั่งที่วันนี้ที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือเป็นเครื่องชั่งที่เราเรียกว่า Bench Scale ครับที่ใช้ในกระบวนการผลิตครับผม
มีความพิเศษยังไงบ้างอะครับ
คือคือ Product ของ Ohaus เนี่ยนะครับ เราเน้นในเรื่องของอาการใช้งานเมื่อเทียบต่อราคาแล้วลูกค้าใช้งานแล้วมีความคุ้มค่ามากครับ ก็คือมีความทนทานนะครับ เมื่อเทียบกับเงินที่จ่ายลงไปครับผม
อืม อ่าแล้วคาดหวังอะไรจากงาน Propak ในครั้งนี้บ้างครับ
ก็ปกติงาน Propak ก็เป็นงานที่ที่ผมบอกตามตรงว่าเป็นงานที่ได้รับการตอบรับที่ดีอะนะครับมีมีผู้ร่วมเอ่อเขาเรียกว่า
ครับ
manufacturer เนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมงานค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นโอกาสดีที่ Ohaus เราจะได้เปิดตัวเข้าไปในในตลาดครับ
แล้วเอ่อที่ผ่านมานี่มีลูกค้าเข้ามาเยอะหรือยังครับ
ก็ปีนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ก็ยังน้อยไปหน่อยเมื่อเทียบกับปีปีที่แล้วอะนะครับ ครับผม
เพราะว่ายังยังเพิ่งเริ่มต้นด้วยหรือเปล่า <laughs> อ่าแล้วธุรกิจในตลาดเออเครื่องชั่งเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างอะครับ
ครับอาจจะเป็นไปได้ครับ
ตลาดในปัจจุบันนะครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับ ตลาดเครื่องชั่งในปัจจุบันเนี่ยมีค่อนข้างหลายแบรนด์นะครับมาซึ่งก็มีเขาเรียกว่ามีฟีเจอร์ที่หลากหลายนะครับ แต่จริงๆแล้วอย่าง Ohaus เราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของแอปพลิเคชันของลูกค้านะครับ
อืม
เรามีหลายเครื่องชั่งหลายประเภทให้เลือกนะครับ สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ครับ
โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณวุฒิมากนะครับ ขอบคุณครับ